ออกจากวงการผ้าดีกว่า
ไปยัง
ผ้าปลอมหลายหลาย
บ่เล่นนี่
เดี๋ยวเสียว
เจ้ามีต่างหลายเจ้าเลยของแท้
บ่เล่นแล้วหาซื้อนั่นมาขาย แบตเตอรี่ มอไซค์เกี่ยวกับขายคือเขาไอ้พวก แผงโซลาร์เซลล์เลยก็ เดี๋ยวที่เอาแล้วตัวที่ออกมานี่นะสิขายออกไปหมดเลย เดี๋ยวที่อยู่เฟซบุ๊กซีไลฟ์สดขายอยู่
150 2 เหรียญ
เพราะว่ามันเป็นของปลอมเดียววะ
อันไหนพาเหรียญนะ
ผ่านในตา
เอา นั่นล่ะหลวงพ่อรวยนะ
เอาไปปลุกเสก เอาไปปลุกเสกไม่อะไรบ้าง
เดี๋ยวให้หลวงพ่อเรือปลุกเสก
เออให้หลวงพ่อเลยปลุกเสก
ก็พระแท้เขาก็มีแท้วัดนะก็เขาก็ไปวัดแล้วเขาก็ไปเอามาอยู่
มาได้
ว่าแต่นั่นจะไปหลวงพ่อรวยไง อยู่อยุธยาไปสิไป ก็ต้องมีสักเทื่อล่ะเพราะว่าเขาเคยไปอยู่แถวอยุธยาแถวพวกไหว้พระเก้าวันน่ะ เดี๋ยวแม่ก็ช่วย เห็นไหน เห็นพระที่เขาออกมาว่าพระหลวงพ่อโตตอนแรกอีแม่สีเศร้าให้อยู่เด้เพราะอีแม่บอกว่าได้ยินคำว่าต้านโควิดแล้วอีแม่ย่างนี้เลย เขาก็เลยต้องเอาเงินเข้าไปเช่าเอง รุ่นนี้ต้านโควิดแล้วนะ
รุ่นต้านโควิด
เนี่ย เนี่ยเห็นบอกว่าที่เขาอยากได้กล้องโกโปรก็นี่แหละมาถ่าย ครับเห็นมุมมองที่เขามองนะ
ไทย
ถ่ายเนี่ยวิดีโอเวลาเขาอ่านเห็นมุมมองที่เขามองเนี่ย ตัวเองบางแนเอามาใส่หัว ยังตาคือแดงเจ็บตาดิ
มาที่อยู่นึงกัน นอนเดึกแล้ว ก็เดึกแล้วนอน ก็เลยเล่นเกมหลายมือเลยนี่
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่น
ตอนนี้ ใส่แรงนะยัง
ซึ่งเขาก็ไม่ได้เล่น รับเบื้องหนังไงซูเปอร์แมนเสร็จก็รับละกินเขาแล้ว
แล้วก็บริงานตรงสี่เลยก่อน
นี่ไหนปล่อยดีเลย
มือที่นี่ไป
<laughs> เขายิงแค่แหลกเขายิงออกเบิร์เลยดีดดึงเลย
มือที่อันนี้ไปแล้วก็คุมนี่ไปแม่เอานี่งัดออกง่ายกว่าตั้ง10เครื่อง
คนที่ฮักฮักเดียวในใจ หลวงพ่อคูณเด้
เดี๋ยวมื้อนี้มันจะมีพามาอีกอยู่
เออหลวงพ่อคูณเนี่ย
มื้อนี้มีพามาอีกชุดหนึ่งแล้วก็ เหรียญไข่เอ้ยเหรียญไอ้หลวงพ่อที่เขาสร้างไว้แม่ซีตาแม่มาอีก พออะไร มื้อนี้พอแล้วแล้วก็เดี๋ยวขายออกหมดแล้วก็เก็บอย่างอื่น
เอ้ยที่สร้างมาหลวงพ่อรวยกันเลยเนาะ ที่ตลับอะ หลวงปู่หลิวหลวงพ่อแสน หลวงพ่อแดงหลวงพ่อสด หลวงพ่อคง ไปได้อยู่ <laughs> เราเอาไปละเหรียญละ40 50ค่ากล้องก็บ่เกินเหรียญละ100
พ่อเอาผ้าตลับหรอกแม่งตลับมีแต่ตลับกว่า
จริงเนาะ
เอาเหรียญเอาผ้าเหรียญมาซ่องเอาดีกว่าหาผ้าเหรียญมาซ่องเอาดีกว่า
อืม ถ้าเหรียญต้องเหรียญบวก300-400ผมมั้ง
ก็สิแท้กว่า ก็ไปนั่งซ่องเอาอยู่นั่นดีกว่า
ต้องเอาอยู่ไส
อายุท่าพระจันทร์ไหม
เอาบ่ได้มีความรู้หลายปานนั้นเลย
ได้ว่าไปเอาเหรียญมาไปเมาเหรียญมาแล้วมาไล่สดขายกันเลย บาป
ไม่บาปเหรอ ถ้าไปจันอยู่ไส
อยู่แถวใกล้ๆตัว
จังหวัดใด
เปิดเน็ตเบิ่งไอ้ประมาณชั่วโมงครับชั่วโมงกว่าก็ฮอด
จังหวัดใด
ใช่อยู่ฝั่งนั้นนั่นไหน เฮ้ยบ่รู้เอาไปไหนมันอยู่เนี่ยมันอยู่เลยนี่ไปแล้วมันอยู่ซื่อๆเนี่ย
จังหวัด อยู่ใกล้ๆนี่แหละว่าติ อืม ไม่รวมอ่ะ
ว่ามันน่าสิเอามาได้ท่าพระจันทร์ตัวมา ภาพปลอมหลาย
บ่รู้คือกัน
ภาพปลอมเกินเลย